ผู้เข้าร่วมการเสวนาวิชาการทุกท่านครับกับผมนายไพเทียมจันทร์ขอนแก่นกรรมการและเลขาธิการสมาคมอุทยานแห่งชาติ ขอ นำเรียนท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติเกี่ยวกับการจัดการเสวนาวิชาการในหัวข้อเรื่องนโยบายภาครัฐในการจัดการที่ดินป่าไม้เพื่อประโยชน์ของประชาสังคมนะครับ ก็วัตถุประสงค์นะครับของในงานนี้ ก็เพื่อส่งเสริมบูรณาการความรู้ในการบริหารจัดการที่ดินป่าไม้ตามหลักวิชาการ เพื่อลดผลกระทบจากภัยธรรมชาติและอำนวยประโยชน์สุขต่อประชาชาติ ประเทศชาติและสังคมนะครับสองเพื่อให้ผู้บริหารที่รับผิดชอบได้มีส่วนเสนอแนวทางการปฏิบัติตามภารกิจที่ได้รับผิดชอบต่อประเทศชาติและสังคมนะครับสามเพื่อให้เวทีวิชาการเป็นประโยชน์สูงสุด ต่อการแลกเปลี่ยนและการกำหนดทิศทางในการบริหารจัดการที่ดินป่าไม้และทรัพยากรป่าไม้ให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อการสงวนคุ้มครองและอำนวยประโยชน์ต่อสังคมวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วจึงขอเรียนเชิญท่านนายกสมาคมนะครับเปิดการเสวนาวิชาการครับ
ครับ